กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ The First Body We Share บทที่ 10 ฉันหลงคุณ แสงแดดยามเช้าลอดเข้ามาผ่านหน้าต่างผ้าม่านปลิวไสวเมื่อยามที่ลมพัด ร่างสูงของสาวเอเชียลุกขึ้นจากที่นอน เธอบิดตัวไปมา กระดูกลั่นดังกรอบ จนเธออดยิ้มขำให้กับตัวเองไม่ได้ เธอลุกขึ้นแล้วจัดการเก็บที่นอนอย่างประณีต จากนั้นก็เข้าไปอาบน้ำ แต่งตัวสบายๆ กางเกงวอร์มขายาว เสื้อยืด สวมทับด้วยฮู้ดสีดำ เธอก้าวลงบันไดบ้าน เข้าไปในครัวเพื่อจัดการอาหารเช้า ปากบางคลอเพลงที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ เมื่อได้สเต็กกับไข่ดาว รวมไปถึงสลัด2ชุด เธอวางมันลงบนถาด เปิดตู้เย็น หยิบขวดน้ำเปล่าออกมา2ขวด กิริยาช่างน่าดูชมซะเหลือเกิน เป็นการเข้าครัวที่ไม่เคอะเขินแม้แต่น้อย เธอเดินไปที่ห้องนั่งเล่น ต่อจากนั้นก็เช็คระบบนิรภัย ประตูรั้ว ประตูบ้าน หน้าต่างทุกบาน เมื่อพบว่ามันเรียบร้อยแล้ว เธอก็ยกถาดอาหารไปชั้นใต้ดินของบ้านตัวเอง เสียงก้าวเท้าลงมาเป็นจังหวะ นั้นพาให้ร่างที่หลับไหลตื่นขึ้น นิรินถูกมัดเอาไว้ กำลังนอนอยู่บนเตียงในห้องใต้ดิน ซึ่งเป็นห้องหลบภัยของเจ้าของบ้าน เมื่อดวงตาคู่สวยลืมขึ้น นิรินกระพริบตา 2-3 ครั้ง พบว่าใครคนหนึ่งกำลังส่งยิ้มมาให้ อีกฝ่ายวางถาดอาหาร จากนั้นก็นั่งลงบนเก้าอี้ นิรินพยายามจะนึกว่าเขาเป็นใคร หากแต่เธอนึกไม่ออก มันติดอยู่ที่ปาก รูปหน้าแบบนี้ ดวงตาแบบนี้ จมูกแบบนี้ หล่อนเหมือนสาวเกาหลีผสมญี่ปุ่น และยังมีเชื้อสายจีนร่วมด้วยอีกต่างหาก นิรินมองกระทั่งฝ่ายนั้นหัวเราะออกมา <laughs> มองแบบเนี้ย ฉันก็เขินนะคะคุณ เจ้าของบ้านกล่าว ยกมือขึ้นมาเกาท้ายทอย ก่อนจะจ้องตากับนิรินสาวสวยเพื่อนบ้านของตัวเอง ก็รอตั้งนาน เมื่อไหร่จะย้ายมาที่นี่ กว่านิรินจะลงหลักปักฐาน เธอคนนี้รอนิรินตั้งนานนะ และกว่าจะซื้อบ้านหลังนี้ เพื่อให้อยู่ติดกับนิรินได้ เธอต้องจ่ายไปมากแค่ไหนล่ะ คุณ คือ หัวใจของนิรินเต้นระรัว และแล้วเธอก็ได้พบอีกฝ่ายจนได้สินะ ใช่ค่ะ ฉันเอง ผู้เมตตา เสียงนั้นกล่าว รอยยิ้มงามแต้มบนใบหน้า เธอลุกขึ้นแล้วเดินไปเปิดตู้เซฟ ก่อนจะหยิบเอาห่อผ้าบางอย่างออกมา พอเปิดออกก็พบว่ามันเป็นมีดหลายขนาด ความคมนั้นแวววาว สะท้อนแสงกับกรุกระจกสีใส จะฆ่าฉันงั้นหรอคะ นิรินถอยกลาดเพราะอีกฝ่ายเลือกมีดอยู่ดวงตาคู่นั้นเหมือนตั้งใจมากเหลือเกิน เปล่าค่ะแค่จะตัดเชือกให้ไง ขอโทษนะคะที่ต้องใช้วิธีนี้กลัวว่าคุณจะไม่เชื่อว่าฉันคือผู้เมตตานะ เธอก้มลงมองนิรินหน้าตาบ้องแบ๊วซะเหลือเกินแล้วใครจะเชื่อล่ะว่านิรินคนนี้คือฆาตกร เอาล่ะเรามาตัดเชือกกันสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายคุณนะคะคุณเองก็เหมือนกัน ประกายตาของเธอมีแวววับใสมือบางจัดการตัดเชือกให้กับนิรินเท้าขาและกลางลำตัว คุณใบพาย ในที่สุดนิรินก็นึกออกรูปหน้าของใบพายยังพอเหลือบ้างที่ไม่เปลี่ยนคือเสียงนิรินจำมันได้ขนในกายของนิรินลุกชันขึ้นเพราะนึกย้อนไปถึงเรื่องราวตอนที่ตัวเองอยู่ที่เมืองไทย เป็นคุณมาตลอดสินะคะ คุณคือตำรวจ ดีใจจังที่คุณเพิ่งมารู้เอาตอนนี้อ๋อขอบอกไว้ก่อนนะคะฉันคือต้นข้าวฉันเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว ว่าแล้วใบพายก็ยกมือขึ้นมาทัดผมเล็กน้อยและเหมือนจะลืมไปแล้วเธอต้องแนะนำใครบางคนก่อนจะเดินไปหยิบรูปของพีทมา จำได้ไหมคะ ในตอนนั้นใบพายอยากให้นิรินเชื่อใจมากขนาดว่าเอารูปของพีทให้อีกฝ่ายดูในห้องของคอนโดแห่งหนึ่งที่เธอจ้างผู้ชายคนหนึ่งไปเช่าและเอารูปของพีทติดเอาไว้พร้อมๆกับคลิปวิดีโอของพีทกับชมจันทร์ ฉันไม่ได้ตามสืบเรื่องของพีทเลยเพราะฉันโง่ที่คิดว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคุณมาตลอดแสดงว่าคุณจัดฉากงั้นหรอคะ ถ้าฉันไม่วางแผนทั้งหมดตั้งแต่แรกฉันจะเป็นฆาตกรได้ยังไงล่ะคะฉันติด tracking ติดตามตัวไว้ที่โทรศัพท์ที่ส่งให้คุณแล้วก็รถยนต์ของคุณค่ะ มีหน้าล่ะผู้ชายคนนั้นก็เลยออกมาจากห้องพอดี หรือไม่งั้นคุณก็กลัวคำขู่ของฉัน นิรินยิ้มแย้กลัวจริงๆนั่นแหละนั่นคืออีกเหตุผลที่ไม่อยากตามต่อเธอดูทิศทางของเรื่องไปเรื่อยๆว่าเขาจะหลอกกันหรือเปล่าหากว่าหลอกเธอเองก็มีมือถือของเขาและมีรูปของพีทเหมือนกัน คุณทำให้ฉันเข้าใจมาตลอดว่าเป็นผู้ชายแล้วคุณจับฉันมาทำไมล่ะคะ ตามที่สัญญาไงคะว่าสักวันหนึ่งฉันจะเปิดเผยตัวกับคุณ ใบพายนั่งลงข้างๆอีกฝ่าย อันที่จริงแล้วฉันมีเรื่องอยากจะสารภาพค่ะ มือของใบพายทัดผมของนิริน จะเป็นอะไรไหมถ้าฉันจะบอกว่า ฉันชอบคุณ ชอบคุณมาก ดวงตาของใบพายเต็มไปด้วยความปรารถนา ฉันชอบคุณตั้งแต่เริ่มตามคุณแล้ว คุณสวย ทำงานเก่ง น่ารัก แล้วก็อ่อนหวานอีก แต่ฉันก็เป็นคนหัวอ่อนไม่ทันคน ก็โดนหลอก โดนเขาแบล็กเมล์มาตั้งนานนะคะ นี่คือประโยคของนิริน เธอสมเพชตัวเองยิ่งนัก พอนึกย้อนไปทุกครั้งที่ถูกชมจันทร์แบล็กเมล์แล้ว หัวใจนิรินร้าวราน อย่าคิดว่าเรื่องแบบนี้มีแต่ผู้ชายที่ทำกัน ผู้หญิงเองก็ใจหยาบช้า แล้วผู้เสียหายส่วนใหญ่ก็กลัว ยิ่งเรามีชื่อเสียง มีหน้าตาทางสังคมเท่าไหร่ เราก็ยิ่งกลัวว่าใครจะมารู้เห็นเรื่องของเรามากเท่านั้น แล้วตกลงได้หลอกอะไรฉันอีกไหมคะ นิรินถาม ตอนนี้เธอไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้ว ไม่รู้ว่าคนตรงหน้าจะหลอกอีกหรือเปล่า พอแล้วค่ะ ไม่หลอกอีกแล้ว อันที่จริงฉันจะเป็นคนดีนะคะ ฉันไม่ได้เป็นคนชั่ว แต่คุณกับฉันวางแผนฆ่าชมจันทร์นะคะ นิรินลุกขึ้นแล้วสะบัดแขนสะบัดขา เธอรู้สึกเมื่อยขบไปหมด แล้วชมจันทร์สมควรตายไหมล่ะคะคุณว่า ใบพายคิดว่าชมจันทร์สมควรตายแล้วล่ะ ถ้าถูกจับเข้าคุกก็ไม่นานหรอก แถมยังได้ออกมาใช้เงินสบายใจเฉิบ สู้ให้เธอจัดการเองไม่ดีกว่าหรอ สมควรค่ะ ยิ่งฉันเห็นภาพของเด็กผู้หญิงที่ตายคนนั้น ฉันยิ่งคิดว่าชมจันทร์สมควรตายแล้ว น้ำเสียงของนิรินเข้มขึ้น หัวใจเต้นรัว เพราะนึกไปถึงเรื่องที่เราสองคนได้ทำลงไป ก่อนที่จะเดินเข้าไปหาใบพาย ว่าตา ชอบฉันจริงๆหรอคะ ชอบค่ะ คุณไม่คิดหรอ ว่าทำไมฉันไม่ฆ่าชมจันทร์คนเดียวไปเลย ทำไมฉันต้องให้คุณมายุ่งยากด้วย ใบพายยกยิ้มมุมปาก จากนั้นก็กล่าวต่อว่า อันที่จริงแล้ว ฉันคนเดียวก็เอาอยู่นะคะ แต่การที่ฉันมีทีมที่ดี มันจะทำให้งานประสบความสำเร็จมากขึ้น อย่าลืมสิ ชมจันทร์เป็นคนดัง ถ้าเกิดหล่อนหายไป ตายไป หรือตายอย่างมีเงื่อนงำ ตำรวจไม่ได้โง่หรอกค่ะ พวกเขาจะตามรอยจนเจอ ดังนั้น ฉันก็เลยโยนเธอเข้ามาในอ้อมแขนของฉัน โดยการให้มันเป็นคดีของนักเชือดใบหน้า และนั่น ฉันจึงได้เป็นคนควบคุมเกมทั้งหมด เพราะถ้ามันเป็นคดีธรรมดา ฉันคนนี้ก็ไม่ได้มีโอกาสนั้นหรอกค่ะ แถมยังต้องมาหวาดเสียวกับการโดนจับได้อีก คุณเข้าใจคิดนะคะ เห็นภาพชมจันทร์แล้วได้แต่นึกกลัว นิรินเคยถามเรื่องนี้กับทนายต้นข้าว แล้วอีกฝ่ายก็เล่าให้ฟังถึงฆาตกรต่อเนื่องในคราบของฮีโร่คนหนึ่ง ว่าตา คุณคือนักเชือดใบหน้าใช่ไหมคะ นี่คือคำถามที่อยากรู้มาตลอด ใบพายคือนักเชือดใบหน้าใช่ไหม หรือว่าเป็นแค่การลอกเลียนแบบ เธอเองก็ศึกษาเรื่องคดีความของตำรวจมานานแล้ว คุณไม่ควรถามเรื่องนี้ ฉันคิดว่าจะปล่อยให้มันตายไปกับฉัน แต่ขอให้เชื่อใจนะคะ ฉันไม่มีวันทำร้ายคุณหรอก หากว่าคุณไม่ทำร้ายฉัน ใบพายเฝ้ามองนิรินมาตลอด ตั้งแต่ที่อีกฝ่ายเป็นเหยื่อของชมจันทร์แล้ว ถูกคราบน้ำตาและความหวาดกลัวของนิริน นั้นทำให้ใบพายรับรู้จากเครื่องดักฟังในห้องนอน รถยนต์ และที่ทำงาน ใบพายเป็นเหมือนแฟนคลับตัวน้อย ของเจ้าหญิงที่ถูกคนซามทำร้าย พอได้รับรู้ถึงความทุกข์มากเข้า มันก็กลายเป็นเห็นใจ เอาใจช่วย และชอบไปโดยปริยายนั่นล่ะ ใบพายชอบเจ้าหญิงน้อยนิรินมาก เธอเผยความอ่อนแอให้อีกฝ่ายรู้ ด้วยการเอารูปของพีทให้ดู เพราะอีกฝ่ายอยากให้นิรินเชื่อใจ และร่วมมือกันกับเธอยังไงล่ะ ฉันชื่นชมความเชื่อมั่นที่คุณมีต่อฉัน บอกตามตรงนะคะ ตอนแรกฉันก็กลัวว่าคุณจะกลับลำ เพราะแต่ละอย่างที่ฉันให้คุณไปนะ มันเป็นหลักฐานที่ผูกมัดตัวคุณมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันก็คิดเหมือนกันค่ะ นิรินผลักตัวออกจากเขา เธอเดินไปยังจานอาหารที่อีกฝ่ายทำมาให้ มียาพิษพอจะฆ่าฉันไหมคะ ก็อยู่กับฆาตกรก็ต้องระวังนี่ นิรินนั่งลง เธอดื่มน้ำก่อน โดยไม่ได้รอคำตอบจากใบพายแม้แต่น้อย สาบานว่าไม่คิดจะทำร้ายค่ะ ใบพายเอาน้ำขึ้นมาดื่มก่อน จากนั้นก็หันมาสบตากับนิริน ใครช่วยคุณบ้างเหรอคะ แล้วทำไมคุณต้องเบี่ยงเบนประเด็นมาที่ฉันคนเดียวล่ะ นิรินเองก็ตกใจมากเหลือเกิน กับสภาพศพของชมจันทร์ เพราะถ้าไม่เบี่ยงเบนประเด็นมาที่คุณ ก็ต้องเล่นประเด็นของมือเชือดก่อน ปกติแล้ว มือเชือดฆ่าคนเลว ดังนั้นตำรวจอาจจะต้องขุดหาความเลวของชมจันทร์ เวลาฉันมีตั้ง14 วัน ถ้าฉันหาความเลวของชมจันทร์ไม่ได้มากพอ มันจะน่าสงสัยนะคะ อย่าลืมสิ ฉันทำคดีนี้กับเพื่อนด้วย แต่ว่าอีกฝ่ายก็ทำเลวไม่ใช่หรอคะ นิรินถามด้วยความสงสัย ใช่ค่ะ แต่เรื่องที่ชมจันทร์เอากับเด็ก ควบคุมเด็กที่หล่อนเลี้ยง เรื่องแบล็กเมย์ผู้หญิงมีเงิน มันยังไม่ถูกเปิดเผยนี่คะ ถ้าตามสืบให้ลึกขึ้น จะไปเจอต่อเรื่องของน้องสาวฉัน และนั่น ฉันอาจจะถูกตัดออกจากคดีความนี้ ฉันมีความใกล้ชิดกับคดี พีทตายเพราะชมจันทร์ นิรินเข้าใจแล้ว ทำไมถึงต้องมีตัวหลอกล่อให้สมจริง น้องฉันคือหนึ่งในเหยื่อของชมจันทร์ คุณโชคดีนะคะ ที่ไม่ได้เจอเหมือนพีท คะ คุณยังถูกแบล็กเมย์แค่ตอนมีอะไรกันกับชมจันทร์ แต่น้องฉันไม่ใช่ค่ะ หนังนั้นหม่อมพีท แล้วให้ผู้ชาย ความเจ็บปวดแล่นมาจุกกลางอกใบพายหยุดพูดแค่นั้นเธอมาเจอโทรศัพท์อีกเรื่องซึ่งชมจันทร์มอบมันให้พีทก็เป็นตอนที่เก็บของของน้องสาวหลังงานเผาศพ พีทไม่เคยบอกเรื่องนี้เอาแต่บอกว่าตัวเองอกหัก ใบพายเป็นพี่สาวที่ไม่ได้เรื่องพีทโอนเงินให้ชมจันทร์10 ล้านบาท3 รอบ เพราะหล่อนรู้น้องสาวของเธอเพิ่งได้รับมรดกเป็นหุ้นจากบิดาที่เสียชีวิตตอนที่พีทขายหุ้นออกไปเป็นจำนวนมากใบพายไม่ได้คัดค้านแต่อย่างใดด้วยคิดว่าน้องบรรลุนิติภาวะแล้วคงอยากจะมีเงินเอาไปซื้อของบ้างใบพายหรือชื่อใหม่คือต้นข้าวถึงกับเอ่ยเสียงสั่นเล็กน้อยว่า ฉันเป็นพี่ที่แย่ แย่จนพีทไม่กล้าเล่าความจริงให้ฟัง ใบพายลูบหน้าตัวเองพร้อมๆกับได้รับสัมผัสอ่อนโยนจากผู้หญิงฝั่งตรงกันข้าม ใบพายห้ามน้องแล้วเรื่องของชมจันทร์เพราะชมจันทร์มีข่าวเรื่องบริษัทขายตรงเมื่อ10 ปีก่อนทว่าภาพลักษณ์ของหล่อนกลับลวงตาน้องสาวจนกระทั่งหลงแบบไม่ลืมหูลืมตา แต่คุณก็ทำเพื่อพีทแล้วนี่คะ19 แผลใช่ไหมคะที่คุณแทง ใบพายพยักหน้าน้องเธอตายตอนอายุ20นิรินแทงไป1 แผลดังนั้นเธอก็แทงเพิ่มไปอีก19ที่คุณหมอนิติเวชพูดไม่ผิดหรอกฆาตกรต้องการให้หล่อนทุกข์ทรมานใบพายจัดการแทงเข้าที่กระดูกสันหลังก่อนทำให้เป็นอัมพาตชมจันทร์ไม่สามารถควบคุมระบบขับถ่ายได้ควบคุมการถ่ายของเสียก็ไม่ได้อีกทำให้หล่อนไม่เหลือความภาคภูมิใจในความเป็นคนแล้วหลังจากนั้นใบพายก็กระหน่ำใช้อาวุธไปที่ช่องท้องปล่อยให้ทรมานจากนั้นก็ตายลงในที่สุด ขอร้องแล้วค่ะอย่าทำร้ายฉัน ฉันมีเงินนะจะเอาเท่าไหร่ เป็นเสียงชมจันทร์ที่อ้อนวอน เอาเท่าไหร่งั้นเหรอเอาชีวิตมึงไงอีเลว ดวงตาของใบพายราวกับปีศาจหมุนตัวชมจันทร์ที่กำลังมึนงงมาหาจากนั้นก็จัดการทำร้ายไปที่ด้านหลังต่อจ้วงแทงอย่างไม่ปลานีปลาไซ โลหิตสีแดงกระชอกเต็มพลาสติกไปหมดแม้กระทั่งที่ครอบใบหน้าพลาสติกที่เธอสวมมันก็ยังแปดเปื้อนไปด้วยใบพายเน้นความเร็วและหนักหน่วงสม่ำเสมอเธอค่อยๆมองร่างของอีกฝ่ายกระอักโลหิตออกมา ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ประโยคสุดท้ายที่ชมจันทร์ได้ยินคือคำสบถด่าหยาบคายจากใบพายก่อนที่ร่างกายที่มีตะกลาบจะถอยออกมาด้วยแววตาเหี้ยมเกรียมมันยังมีความโศกเศร้าปะปนอยู่บนใบหน้าของใบพายนั้นเศร้าสลดเพราะเป็นใบหน้าของพี่สาวที่สูญเสียน้องสาวไป ชมจันทร์อาจไม่ได้ฆ่าพีทแต่ชมจันทร์ทำลายหัวใจและชีวิตของพีทตายไปนานแล้วทุกครั้งที่มันขู่จะปล่อยคลิปพีทต้องกลัวลนลานรีบเอาเงินไปให้ชมจันทร์ทุกครั้งพีทต้องร้องไห้เพราะนึกถึงเรื่องที่ตัวเองถูกมอมแล้วไปมีอะไรกับผู้ชายโดยไม่เต็มใจ3 เดือนเต็มๆที่น้องสาวของใบพายอยู่กับความทุกข์ทรมานพีทไม่กล้าจะบอกใครทั้งนั้นดังนั้นอีชมจันทร์โรคจิตใกล้เด็กจอมโสโครก มันก็ควรตายไปจากโลกนี้ไปซะ ตอนนั้นคุณคิดอะไรอยู่หรอคะ <laughs> คิดแค่ว่าจะเอาคืนหล่อนให้สาสมไงล่ะคะ ใบพายหัวเราะเธอพาตัวเองออกมาจากอดีตเกิดมาก็เพิ่งทำร้ายคนเป็นครั้งแรกเป็นหลังจากที่น้องสาวเสียชีวิต ใบพายกลายมาเป็นข้าราชการชั้นเลวที่เอาเวลามาติดตามแต่เรื่องชมจันทร์จนกระทั่งใบพายรู้เรื่องของชมจันทร์ทั้งหมด และเธอนี่ล่ะคือคนที่ติดต่อรียาไปต้องการให้รียาช่วยเหลือการมีคนช่วยเยอะมันเป็นข้อดีและมันก็มีข้อเสีย ข้อเสียคือยิ่งมากคนก็ยิ่งผิดพลาดและแผนการอาจจะรั่วไหลหากแต่คนเหล่านั้นได้รับผลกระทบจากชมจันทร์และมีปณิธานแรงกล้ามากพอมันจะกลายเป็นพลังสามัคคีทำให้งานของใบพายสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ดังนั้นใบพายจึงเลือกใช้เหยื่อของชมจันทร์ทั้งหมด คุณได้เงินมาจากรียาด้วยแสดงว่าหลานของคุณชมจันทร์ร่วมมือด้วยสินะคะ รียาคือเหยื่ออีกคนของชมจันทร์ค่ะ อะไรนะคะ อีสารละเลวโรคจิตนั่น มีหน้าล่ะรียาถึงดูเหมือนกลัวชมจันทร์มากเหลือเกิน คลิปทั้งหมดรียาจัดการแล้วนะคะ นิรินโล่งใจเป็นอย่างยิ่งก่อนจะถามต่อว่า แล้วฉันต้องระวังอะไรอีกไหมคะแต่ว่าคุณไปศัลยกรรมมาใช่หรือเปล่า เปล่านะคะฉันไม่ได้ศัลยกรรมเลย ใบพายจับหน้าของตัวเองเอาไว้ หรอคะ ไม่เลยเนาะว่าแต่ทำหมดเท่าไหร่คะ น่าจะเกือบ20 ล้านนะคะทุบแล้วโมใหม่หมดเลยแล้วฉันสวยเท่าเดิมไหมคะ แบบเดิมดูสวยแบบปราดเปรียวแบบนี้ดูสวยบ้องแบ๊วค่ะมีเหตุผลไหมคะทำไมถึงได้เปลี่ยนตัวเองจนแทบจำไม่ได้ ก็ฉันว่าจะขอคบคุณแล้วอดีตตำรวจที่เคยทำคดีของคุณนะจะขอคบกับคุณได้หรอคะฉันก็ต้องทำหน้าใหม่สิอีกอย่างถ้าเราสองคนคบกันเราต้องลาจากสื่อสังคมและโลกโซเชียลนะคะคุณรู้ใช่ไหมโลกเรามันแคบลงเพราะอินเทอร์เน็ต สำหรับใบพายนั้นเธอปิดขาดทุกช่องทางการติดต่อสื่อสารทำตัวหายเข้ากลีบเมฆไม่รู้เหมือนกันว่าคดีนั้นจะหวนกลับมาเล่นงานเธอเมื่อไหร่ เข้าใจแล้วค่ะ ฉันเองก็ไม่ได้ติดต่อใครแล้ว ย้ายมาอยู่เมืองนี้แล้วใช้ชีวิตอย่างสงบ ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนหรอคะ ข้างบ้านคุณไงคะ คะ ก่อนจะนึกไปว่า6 เดือนก่อนมียายมวยแอบมองเธอจากหน้าต่างข้างบ้าน คุณคือยายหมวยโรคจิต เปล่านะคะ ก็แค่มอง เอาล่ะ นิริน คุณจะยอมรับการคบหาดูใจกับฉันไหมคะ อ๋อ อีกอย่าง ที่ฉันเลือกคุณมาร่วมแผนการ ฉันเปิดเผยตัวกับคุณ เพราะฉันชอบคุณค่ะ และอยากให้เราสองคนคือ partner ในการฆ่าชมจันทร์ เท่ากับว่าเราสองคนต่างก็กุมความลับของกันและกันเอาไว้ แล้วคนที่ทำผิดสองคนนี้ก็ควรจะอยู่ด้วยกันนะคะ เพื่อรักษาความลับของกันและกันตลอดไป เจ้าแผนการมากนะคะ ผู้มีเมตตา ลืมเรื่องอดีตนะคะ เริ่มกันใหม่ ทำให้เหมือนว่าไม่เคยเกิดเรื่องอะไรที่เมืองไทย แล้วอยู่ด้วยกันไปจนแก่สองคน ฉันมั่นใจว่าฉันจะเป็นคนรักที่ดีของคุณ ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะหักหลังคุณนะคะ ถ้าคุณจะฆ่าฉันจริงๆ คุณฆ่าฉันไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ อีกอย่างคงไม่เอาเงินตั้ง100 ล้านมาให้หรอก ใบพายนั่งลงแล้วคุกเข่า เธอจับมือนิรินเอามาไว้ จากนั้นก็นำแหวนเงินลายน่ารักออกมา เป็นแฟนสาวของฉันนะคะ เรียนรู้นิสัยใจคอกัน ฉันจะเป็นคนรักที่ดีที่สุด และไม่มีใครเหมาะกับคุณเท่าฉันแล้ว ตกลงค่ะคุณใบพาย เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ เป็นต้นข้าว แล้วทำไมต้องเป็นชื่อนี้ล่ะคะ ฉันหึงคุณกับยายทนายหน้าเปะนั่น ฉันคิดว่าคุณชอบหล่อนด้วย ทุกครั้งที่เจอพวกเขาสองคนอยู่ด้วยกัน ใบพายถึงกับมองด้วยความไม่พอใจนะ คุณก็เลยออกแบบแผนมาให้ฉันขอความช่วยเหลือจากหล่อน แล้วก็ถีบหัวส่งหล่อนงั้นหรอคะ นิรินมองคนเจ้าแผนการออก ฉันไม่ยอมให้คุณเป็นของใครหรอกค่ะ ฉันเริ่มกลัวคุณแล้วนะคะ ต้นข้าว ถ้าได้ขึ้นเตียงกับฉัน บางทีคุณอาจจะกลัวฉันกว่านี้ก็ได้นะคะ ฉันเปลี่ยนใจทันไหมคะ ไม่ทันแล้วค่ะทูลหัว กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ